ยกันเรื่องวัดล้านนาญาณสังวรามที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลสรุปที่เราดูดูกันมาเนี่ย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเอ่อสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ ทั้งประวัติความเป็นมาลักษณะเด่นให้พอเห็นภาพรวมเร็ว
ใช่ครับ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ คือเรื่องแรงบันดาลใจในการสร้างวัด
ๆ อืมอืมยังไงคะ
คือมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับพระบารมีธรรมของเออสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่เอ่อดูจากข้อมูลแล้วเด่นขึ้นมาเลยก็คือความตั้งใจมากๆที่จะให้สิ่งก่อสร้างเสนาสนะต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เป็นศิลปะแบบล้านนาโดยเฉพาะเลยนะคะ เหมือนตั้งใจแต่แรกเลย
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนมาก แล้วก็ทำเลที่ตั้งด้วยนะครับ อยู่บนเนินเขา มีสวนป่า บรรยากาศน่าจะดีมาก
น่าจะร่มรื่นมากเลยนะคะ เอาล่ะมาลงรายละเอียดกันหน่อยค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ไหนสังกัดอะไรคะ
วันนี้ตั้งอยู่ที่เอ่อบ้านใหม่อังครักษ์ หรือบางทีก็เรียกบ้านห้วยตองสัก ตำบลขวงเป่า อำเภอจอมทองที่เชียงใหม่นี่แหละครับ
จอมทองเชียงใหม่นะคะ
ครับ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายครับ
อ๋อธรรมยุตซึ่งก็จะเน้นเรื่องพระธรรมวินัยค่อนข้างเคร่งครัดนะคะ
ใช่ครับ ตามลักษณะของนิกายนี้เลย แล้วก็ได้รับการประกาศตั้งเป็นวัดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อืม ก็ไม่นานมากนะคะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา
อันนี้คือเขตทำสังฆกรรมสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กำหนดเขตไว้กว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ถือว่าเป็นการสถาปนาวัดสมบูรณ์ตามระเบียบเลยครับ
แล้วเรื่องที่ดินล่ะคะ เห็นว่ากว้างมาก ห้าสิบเจ็ด ไร่เลย
ครับผม พื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ไร่ สิบห้า ตารางวา
โห เยอะมาก
เป็นที่ดินที่คุณวรินทร์พัทยมุนท่านบริจาคให้ครับ
อ๋อ มีผู้บริจาคให้นะคะ
ใช่ครับ แล้วลักษณะพื้นที่ก็อย่างที่ว่า เป็นเนินเขา มีสวนป่าธรรมชาติอยู่แล้ว ก็เลยยิ่งส่งเสริมบรรยากาศให้สงบร่มรื่นเข้าไปอีก
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ มันเหมือนเชื่อมโยงกันดีนะคะ ทั้งทำเล ทั้งแรงบันดาลใจที่มาจากเอ่อสมเด็จพระญาณสังวร แล้วก็เน้นเรื่องศิลปะล้านนาด้วย
ใช่ครับ คือแรงบันดาลใจหลักก็คือสร้างโดยอาศัยพระบารมีธรรมของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นสำคัญ แล้วก็ตั้งใจแต่แรกเลยว่า เสนาสนะต้องเป็นศิลปะล้านนา
แล้วใครเป็นผู้ดำเนินการสร้างคะ ทั้งฝ่ายพระและฝ่ายฆราวาส
ถ้าฝ่ายบรรพชิตก็คือ พระเดชพระคุณพระเทพกวี หรือหลวงปู่จันทร์กุศโล ในขณะนั้นท่านเป็นเอ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนฝ่ายธรรมยุต
อ๋อ ท่านเป็นแม่งานหลักฝ่ายสงฆ์
ครับ ส่วนฝ่ายคฤหัสถ์ก็มีคณะกรรมการเข้ามาดูแล ช่วงแรกก็มีดรอำนวยยศสุขเป็นประธาน แล้วก็ต่อมาเป็นคุณวัชรินทร์นาควัชระครับ มีหลายท่านร่วมด้วยช่วยกัน
ทีนี้พื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ไร่นี่มีการจัดสรรยังไงบ้างคะ ดูจากข้อมูลแล้วน่าสนใจมากเลย เรื่องการแบ่งโซน
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ เพราะว่ามีการวางแผนแบ่งพื้นที่ชัดเจนมากเป็น สาม ส่วนหลักๆ เลย
แบ่งเป็นโซนๆเลยนะคะ ไม่เหมือนวัดเก่าๆที่อาจจะค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ดูเป็นระบบมาก โซนแรกนี่เรียกว่าเขตพุทธาวาส
พุทธาวาสก็คือส่วนของพระพุทธเจ้า
ประมาณนั้นครับ คือเป็นศูนย์กลางกิจกรรมทางศาสนา มีสิ่งปลูกสร้างสำคัญสำคัญอย่างเจดีย์พระกริ่ง อุโบสถ ศาลาสองหลัง แล้วก็วิหารพระเจ้าทันใจ สำหรับให้ญาติโยมมาประกอบพิธีมาไหว้พระกัน
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ โซนแรกสำหรับพุทธศาสนิกชน แล้วโซนที่สองล่ะคะ
โซนที่สองคือเขตสังฆาวาสครับ อันนี้ก็ตรงตัว คือเป็นส่วนที่พักของพระภิกษุสงฆ์
อ๋อ เป็นกุฏิพระ
ใช่ครับ มีหมู่กุฏิอยู่ประมาณ ยี่สิบ หลัง แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน เพื่อให้ท่านได้เอ่อมีความสงบในการจำวัดปฏิบัติธรรม
ค่ะ แยกส่วนชัดเจนดีจัง แล้วก็โซนสุดท้าย
โซนสุดท้ายเรียกว่าเขตผาติกรรมครับ
ผาติกรรมค่ะ คืออะไรคะ
คือเป็นพื้นที่ที่กันไว้สำหรับทำประโยชน์ หรืออาจจะสร้างรายได้เพื่อมาบำรุงวัดนะครับ
อ๋อ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของวัดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ในกรณีของวัดนี้ก็คือจัดทำเป็นสวนลำไย
โห มีสวนลำไยด้วย
ครับ การแบ่งเขตแบบนี้ก็ทำให้การบริหารจัดการวัดมันง่ายขึ้น เป็นระบบระเบียบดีมากครับ
เป็นการวางผังที่คิดมาอย่างดีจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องประโยชน์ใช้สอย ความสงบ ความเป็นระเบียบ เอาละค่ะ งั้นทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันมา
ครับผม
วัดล้านนาญาณสังวรารามก็คือวัดธรรมยุตตนิกายในเชียงใหม่ ที่เอ่อมีแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระญาณสังวร จุดเด่นสำคัญมากๆ ก็คือสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยอย่างเป็นระบบชัดเจน ทั้งส่วนพิธีกรรม ส่วนที่พักสงฆ์แล้วก็ส่วนทำประโยชน์
ถูกต้องครับ ครบถ้วนเลย เป็นภาพรวมที่ชัดเจนมากครับ
อืม
แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มันก็นำไปสู่เอ่อคำถามชวนคิดส่งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกัน
ยังไงคะ
คือการที่วัดซึ่งสร้างในยุคค่อนข้างใหม่นะ ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย แต่เลือกที่จะใช้สถาปัตยกรรมล้านนาอย่างจงใจมาก
อืม ใช่ค่ะ
ๆ มันมันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอัตลักษณ์ท้องถิ่น กับการแสดงออกทางศาสนาในสังคมไทยร่วมสมัยของเราตอนนี้ ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ การเลือกใช้สไตล์ที่บ่งบอกท้องถิ่น ในยุคสมัยใหม่มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ